เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ทำให้นักร้องลูกทุ่งหนุ่มอย่างก้อง ห้วยไร่ ต้องประทับใจจนขอแชร์ เมื่อเจ้าตัวเผยว่าเบล ขนิษฐา ภรรยาคนสวยเคยขอปลูกต้นยางนา เพราะจะได้มีเห็ดไว้กินกัน ก้องเผยเคยหัวเราะภรรยาที่คิดแบบนั้น แต่ก็ไม่อยากขัดอะไร จัดให้ตามคำขอ พอผ่านไป 5 ปีเก็บเห็ดได้วันละ 10 กิโล ขายได้วันละ 6,000 บาทเลยทีเดียว ล่าสุดก้องได้โพสต์รูปในเฟซบุ๊กก้อง ห้วยไร่อีหลีนี่ละ เป็นภาพเก็บเห็ดที่ไร่พร้อมทั้งเขียนแคปชั่นว่า เริ่มต้นจากเบลบอกว่าหนูเคยเห็นในเน็ตว่า ถ้าปลูกต้นยางนาแล้วจะได้เห็ดไว้กิน ผมก็หัวเราะ แต่ก็ไม่อยากจะขัด เลยขอพื้นที่ทุ่งนาของพ่อกับแม่ 4 ไร่ที่เคยปลูกข้าว หลังจากนั้นก็ไปซื้อต้นยางนาที่อำเภอวานรนิวาสมา 450 ต้น แล้วนำมาปลูกไว้เมื่อ 5 ปีที่แล้ว ต้นละ 10 บาท ทุกวันนี้เก็บได้วันละ 10 กิโล ถ้าขายก็จบวันละ 6,000 บาท โคตรปังเลย ได้ป่า ได้ออกซิเจน ได้เห็ด ได้เงิน มาปลูกกันเถอะ ทำเอาเหล่าแฟนคลับต่างแห่ไปคอมเมนต์ชื่นชมสามีภรรยาคู่นี้ว่าสุดยอดไปเลยพี่ อยากได้บรรยากาศแบบนี้บ้าง คิดถูกที่เชื่อเมียนะครับ